บัดนี้ นำ ข้านจากย่อบุตรบันวรรณกรรมดื่มก่อนประพันกรก้าวแจ้งแถลงตานตอมผู้ฟัง นะย้อนตำนานแต่ขังปางนครกวางใหญ่เมืองเสียงเงื่อมมีองค์ไทย คุณเทืองเท้า เจ้านัง คอง นำ ผู้เขียงนางนาดน้องบุตรสดีเมียมิงพ้นนิกรก็ลำสิ่งคนิ่งนอมสละสือ นำกล่าวถึงตอนเดินดันในดงดอยแดนปามพงพนาพานอมใหม่ในดาวอาวกาสัน นำว่าในการเทือนั้นในมโนหอนหิงถึงปัญหาเวียนวิ่งมาตุมอยู่บ่เศร้า นำจังว่าขุนเทืองเท้าเข้าคีรีปีกวิเวกแนมเห็นอีกอ่อนน้อยวิไลลำดอกลืนโคนลือนำเขากาซาจนนางแอกไข่น้ำเสือปราณดุดคือนางฟ้า รำผ้าไทย ดองไฟบนลือ น้ำ นี่คือจุดเริ่มต้นระหว่างคนกับนาคย้อนบุพเพสันสั่งสายเอ็นเกี่ยวดอกเหนียวพัน เนาสถิตวันบ้านเมืองบาดาลกำไฟ นางกาลีลาใหญ่ ลงเล่นแมดนั้นที นะเป็นสัญญากาวสีหอดตึงแทนแม่นมิงนะให้เจ้าเล่ลำสิ่งในโลกมนุษย์คนขอให้ฝุ่นบนฟ้าหลั่งลงมาพื้นแผ่นดังความสูงมาดแม่ เปล่าแทนไทย ดี นะให้ หำฮอน เดือ แนนเดือ เดิมนะ
พอเข้าแล้วนางนาดน้อยอ่อนอละชอนลีลาเลียนลายหลังลงพร้อมพ้นแผ่นทั่วดาวแดนดงยวงละยองยายยางมายังวางนาทีปีกปินปลายสะบัดโบกบอยบินเจิดจีลายละลงลินกระแสสินวารี ตุ้มเตอเตือนละวันละวันเพิ่นอุราพองฟุ้งเฟือดฟาทาดังมาอยู่วีวีอำคาเจ้าเอกไข่นาคี สมสะอางเนื้อหูบคิงโสพีลงเล่นชนละทีฤดีซอยซื่นสวง นางก็คิดอยากยืนเอื้อนเอ่ยดอกว่าจา ต้านต่อบาคันเอ่ยผัวแพงอีนางนอง เว้นกำน้ำตองจองจำเฮา ให้เงางวม สายแน่นเคยได้อยู่รวม พวมสิมางไม้นี้ คนกับนาคว่านี่บ่มีที่สิสมหวัง เรื่องระหว่างสองเฮา ต่างเผ่าพงพันเสือ บ่แม่นเครือเฟื่อฟัน พันเป็นเกี่ยวดอกเกี้ยว เกย สัจธรรมคำข้อไว้ ให้เฮาเตืองดอกเรื่องจริง นางคะนิ่งอวนอายผ้าไหมห่วมบ่มีสูตร ควักเอาบุตรตาเพงแต่งตวงนอเตรียมไว้ พอตุ้มลูกในใส่ น้ำตาไหล ห้องหำให้อยู่วนวน ขั้นพลาเฮามี ขั้นความดีเฮาทอน คงมี มือ เป่าขึ้นมา โอ้ยเด้นอ เพราะโอ้ย พี่สาย เอ้ย แม้วันปีเดือนจะคอยเคลื่อนคล้อยไปหน้า น้องขอสัญญาแทรกซ้อนสัจจา ด้วยหา เขาสิคงคอยอายลบคงเต้าคืนมองเก่า กี่ภพกี่ชาติหักเพียงแต่เจ้าเกี่ยวสายแน่นเฮาแนบเนาดองกัน สวรรค์ให้เฮาพบกันแต่เพียงเท่านี้สิ้นสตาเฮาห่างบ่พี่แสนโศกโศกีสุดฝืนเกลือนกลั้น พอปานฟ้าฟาดหาดลงกลางใจให้น้องไหวสั่นพลาบ่อยู่สู้สวนห่วมฝันฝากเสียงรำพัน ขอลา เด้ออาย